อ่าตอนนี้รถไฟมาแล้วครับเบิ้งรถไฟนำกันเด้อครับอ่าครับ อ่า พบกับช่องเว็บร้อยสิบไอพาเที่ยวนะครับ เนี่ยครับรถไฟมาแล้วครับสวยงามนะครับโอ้ยสมกับการรอคอยนะครับ มาแล้วครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับ ว้าวเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> สุดยอดเลยครับโอ้โห <laughs> ไปแล้วครับไม่จอดเลยครับ <laughs> นึกว่าจะจอด <laughs> จอดแน่จอดแน่ <laughs> โอ้ยไปจอดเลยครับ โอ้ยสวยงามจริงครับบอกเลยครับ นะครับ โอ้โห นะครับ
สั้นเกินเนาะ
<laughs> โอ้ยไปจอดเลยครับ
จอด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 
จอดปะ ไม่ไม่จอดไม่จอดถ้าคันยาวน่ะจอดอยู่
จอด
อ่าครับสมกับการรอคอยครับไปไม่จอดไม่เป็นไรนะครับถือว่าได้ภาพงามอยู่แล้วครับเอาโอเคนะครับ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ นะครับ ไปแล้วนะครับผมนะครับสงสัยที่ไปทางจังหวัดชัยภูมินะครับ ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับสวัสดีครับ